สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาพอกันน้ำเสาร์นะครับผม วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตรงกับวันพุธนะครับผม แอดก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับก็ เข้านะครับเข้าเต็มๆนะครับผม ก็ ก่อนจะเข้าไปบนทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับผมก็ แอดก็ขอฝากคำเตือนมา ไว้พร้อมนะครับผม ไว้น้ำนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของวันนี้นะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับผม เลขที่ออก สี่ สี่เก้าสอง เจ็ด ศูนย์สามนะครับ เอ่อ เจ็ดศูนย์สาม ข้างล่างสองเจ็ดนะครับ ส่วนทางสปป.ลาวก็สี่เก้านะครับผม สี่เก้านะครับ อ่า มีไผโชคให้หมาได้บ่ครับผมมีคนโชคคนหมาได้บ่มีคนได้บ่ครับ สำหรับงวดนี้ก็ เลข ของเฮาเขานะครับผมอืม ก็เข้าไปที่ ศูนย์สามนะครับแล้วเข้าไปที่สามศูนย์ตัวกลับนะครับผมเลขในตารางนะครับ ส่วนเลขในตารางนี่พี่น้องเข้าที่ เข้าสามตัวนะครับเข้าสามตัวสามตัวแตกนะครับผม เจ็ด สามศูนย์นะครับ เจ็ดสามศูนย์นะครับผม อ่าเจ็ดศูนย์สามนะครับ สามตัวแตกนะครับในตารางนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดให้สามกับหกนะครับก็เข้าเน้นที่สามนะครับก็เข้าสามเต็มๆนะครับผม ส่วนเลขรอบที่ผ่านมานะครับแอดก็ ให้บนเป็นบนนะครับล่างเป็นล่างนะครับผม บ่มีตัวบ่มีกันนะครับบ่มีกันนะครับผม บนก็คือบนนะครับบ่ได้กันล่างนะครับ ก็ เข้าที่สามศูนย์ตัวกลับนะครับเต็มๆนะครับพี่น้อง เป็นตัวกลับนะครับ ส่วนล่างหลุดนะครับ ล่างออกสองเจ็ดนะพี่น้อง พอเข่านะครับลักลอยกับหลุดนะครับลักลอยงวดนี้ลักลอยหลุดนะครับ สามตัวเกือบแตกพี่น้องให้ศูนย์เกือบแตกโต้นะครับเนาะให้ศูนย์สามหกนะครับเลขออกเจ็ดศูนย์สามนะครับเกือบแตก สามตัวนะครับโต้นะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทาง ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานกันนะครับผม อ่า สำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อนะครับ อ่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็ สอยเป็นกำลังแรงใจนะครับผม สอยเป็นกำลังแรงใจครับเอฟ ครับให้ให้ ให้ แอดนะครับผมให้ทั้งช่องนะครับ จะได้มีกำลังแรงใจหา แนวทางตัวเลขมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ก็ จะได้มีกำลังใจหาแนวทางหาสูตรใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับผมหาสูตรแม่นๆมาฝากนะครับ อ่าสำหรับ สำหรับเลขวันนี้นะครับ ก็ สำหรับเลขวันนี้นะครับผมก็เป็นชุดเต็มนะครับ ชุด เต็มไม่แยกนะครับไม่แยกบนแยกล่างนะครับงวดนี้ อ่างวดนี้บ่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ค่อยมั่นใจคืองวดที่ว่าที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาตัวเลขเยอะก็จริงนะครับแต่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ฉะนั้นเวลาซื้อมันจะมันจะประหยัด ต้นทุนหลายกว่านะครับประหยัดงบหลายกว่าชุดรวมนะครับชุดรวมสิบชุด ก็ ซื้อได้เป็นไปกลับนะครับบนล่าง ก็ประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบตัวนะครับสี่สิบชุดนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นบนเป็นล่างนี่ เลขทั้งหมดสิบสองตัวนะครับบนหกล่างหกนะครับ ก็จะไปกลับทั้งบนทั้งล่างก็ได้แค่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชุดนะครับประหยัดเงินไปเกือบครึ่งนะครับผม แต่ว่ามันเองงวดนี้บ่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับคือ อืมบ่มั่นใจบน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 ล่างๆนะครับ บ่มั่นใจบนล่างนะครับผมแต่ว่าเลขติดสองติดสามนี่ก็ให้ ล่างไว้ก่อนนะครับหามาเบิ่งกันครับ นะพี่น้องมาเบิ่งกันสำหรับ เลข ในตารางนะครับก็มีเจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า สอง สามนะครับเจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า สอง สามนะครับผม เลขที่คิดว่าจะเข้าวินนะครับผมก็เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สามนะครับเจ็ด ศูนย์ ห้า สอง สามนะครับไปนะครับผม ถ้าใครว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับก็จับกันเองได้ในตารางนะครับมาแน่นอนหนึ่งคู่นะครับ สำหรับ ตัวรูดนะครับตัวรูดงวดนี้ก็ให้สองกับสามนะครับ เน้นไปทางล่างนะครับผม ล่างกันบนนั่นแหละครับ แต่ว่าแอดก็มักไปทางล่างหลายกว่านะครับงวดนี้ แต่ว่าบ่บ่บ่มั่นใจบ่กล้าจับให้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับก็เอาไปรวมเลยครับผม จับคู่นะครับตัวเจาะเจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง สาม สอง ห้าแล้วก็สอง ศูนย์นะครับตัวเน้นก็คือ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สอง สามแล้วก็ สอง ห้านะครับ ส่วน ตัวกันนะครับตัวกันก็มีสอง เก้า เอ้ยขออภัยครับ อืมปาก ปากไว้ก็ตานะครับ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับ ตัวกันนะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับมีสี่หางนะครับผมเออมีสี่ตัวนะครับหลักร้อยศูนย์ สอง สาม ห้านะครับเน้นที่สองกับสามนะครับผม ส่วน สามตัวและสี่ตัวนะครับ ก็มีสาม เจ็ด ศูนย์นะครับสาม เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็สอง เจ็ด ศูนย์นะครับ ส่วน สี่ตัวนะครับก็สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ สังเกตบ้างนะครับเลขงวดนี้มันจะมามาคือตัวเก่านะครับสองกับสาม สอง สาม เจ็ด ศูนย์นะครับตัวเก่านะครับ งวดที่แล้วออกสอง เจ็ด ศูนย์ สามนะครับ เลขงวดนี้แอดที่ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานนะครับผม ร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับขอให้โชคโชคกันหมานกันทุกคนนะครับผม ก่อนจะลงทุนก็ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับเด้อ ก่อนจะลงทุนนะครับใช้วิจารณญาณหลายๆนะครับผม ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ ตัวเลขไม่ขอไม่หลุดเด้อพี่น้อง มากะจัดขัดกะพานเด้อครับบ่มากะเบิ่งเบิกความบันเทิงนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันนะครับขอให้โชคให้หมานร่ำรวยทุกคนนะครับผม ก็ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็ พบกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ